อายุ 60 เดือน ทักษะ ใส่กระดุมขนาดเล็กได้ 4 เม็ด แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกสาธิตการใส่กระดุมเสื้อ เริ่มต้นฝึกจากกระดุมขนาดใหญ่ 2. ผู้ฝึกจัดเด็กให้เด็กยืนหน้ากระจก ผู้ฝึกยืนข้างหลังเด็ก จับมือเด็ก โดยใช้นิ้วหัวแม่มือ และนิ้วชี้ของมือข้างหนึ่ง จับสาบเสื้อด้านที่มีรังดุม ดึงรังดุมให้กว้างขึ้น มืออีกข้างหนึ่ง จับกระดุม และดันกระดุมครึ่งเม็ดใส่รังดุม เปลี่ยนมือที่จับสาบเสื้อมาดึงกระดุมด้านบน ให้หลุดพ้นรังดุมทั้งเม็ด 3. ผู้ฝึกบอกให้เด็กใส่กระดุมเสื้อเอง และช่วยเหลือในบางขั้นตอนที่เด็กยังทำเองไม่ได้ เมื่อเด็กทำได้แล้ว ให้ลดขนาดกระดุมเป็นขนาดกลางและขนาดเล็ก โดยฝึกตามขั้นตอนที่ 2